สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่พิกัดเดิมนะคะ ตอนนี้รถวินก็มาเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับฐานก็รถ 10 ล้อแล้วก็รถแบ็คโฮเถ้าแก่นะคะ เป็นตัวยึดเนาะ เป็นตัวดึง เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะยึดนะคะ ส่วนยูทูบเบอร์ของเรา <laughs> หลับแล้วพี่น้อง คือแบบสู้มาทั้งวันนะคะ แต่ก็ยังภารกิจยังไม่ไปไหน เพราะว่าเรือค่อนข้างผุแล้วดึงไปแล้วมันขาดมันฉีกนะคะ ก็เลยต้องหาที่ใหม่เจาะใหม่ทำอะไรใหม่หมดนะคะ แต่ว่าถ้าอยากดูแต่ละช็อตแต่ละฉากตั้งแต่การเริ่มต้นปฏิบัติการก็ต้องช่องตี๋เล็กสายมันนะคะ ช่องวุ้นก็จะถ่ายคร่าวๆให้ FC ได้ดูกันเนาะ ส่วนใหญ่วุ้นก็จะเป็นเบื้องหลังตี๋เล็กเนาะ ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะคะ เบื้องหลังนอนหลับค่ะ ทีมงานตอนนี้สุดยอดมากทั้งร้อนทั้งอะไรนะคะ ภารกิจนี้จะเป็นยังไงเราก็ยังไม่แน่ เราก็ยังไม่แน่ใจ เราก็ได้แต่รอลุ้นให้กำลังใจทีมงาน ปกติเราจะมีรถเครนแต่งานนี้รถเครนไม่มีค่ะ มีแค่รถวินนะคะ รถวินคันเดียวด้วย แล้วก็รถเครนน้อยนี่รถเครนน้อย2 ตัน 5ว่าสั้นของช่างอุ้ยนะคะ ลองดูก่อนถ้าไม่ขึ้นยังไงเดี๋ยวเราค่อยจะเอารถวินอีกคันมา เพราะว่าการเดินทางค่อนข้างลำบาก เราต้องจ้างรถเทรลเลอร์นะคะ มาขนมันก็ขึ้นได้ทีละคันเนาะค่าใช้จ่ายก็สูงนะคะ เราก็จะประหยัด save ดูก่อน save ทุกอย่างหมดเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะแกล้งตี๋เล็ก ตีเขาเลือกขึ้นแล้ว เขาเลือกขึ้นแล้วเร็ว <laughs> โดนแกล้งค่ะ โดนแกล้งห้าแต่รับเขาสิดึงก่อนเดียนอ่ะนอนนอนนอน
เนี่ยเขาตา
เป็นหยัง เอางานเข้าแล้วค่ะ ตอนนี้ตี๋เล็ก
เขาตาเขา
ตี๋เล็กตาแดงมากเลย ฝุ่นเข้าตาเนี่ยตาแดงเนี่ยไปหาหมอแท้ต้องไปซื้อยาล้างตาเนี่ยแล้วก็อาบน้ำใสอ่ะล้าง
อืม
อาการไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ คนนี้นะคะ ส่วนเรือยังไงก็รอดนะคะ ส่วนคนนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าบอกว่าปวดตาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วจนตอนนี้ตาแดงหมดโทรศัพท์สี เสีย
เฮ้ย ฮัลโหลครับ มาแล้วบ่ป๋า บอกป๋ากำลังมา
พอดีมีอีกทีมงานรถเรือจมเหมือนกันค่ะกำลังโทรมาหาตี๋เล็ก
ครับพอดีผมเบิ่งอีกลำหนึ่งอยู่นี่ล่ะ อีกโดนป่ะป๋า อีกนานไหมจะมาถึง
ตีเขาเริ่มแล้ว
ชั่วโมงหนึ่ง ครับครับ
ฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็เริ่มปฏิบัติการนะคะ โทรมาเรียกแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็จะขึ้น โอ้ตายแน่งานนี้ ลุ้นกันระทึกเลย มาลุ้นกันค่ะ วุ้นจะขออยู่มุมนี้ก่อนเนาะแดดมันร้อน มาลุ้นกันค่ะหลังจาก ลุยกันมาทั้งเช้าจนมาพักเที่ยงกินข้าว จนตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วนะคะ
เอาละครับวินาทีระทึกมาถึงแล้วครับ
เราก็ได้แต่ลุ้นนะคะ
เตรียมพร้อมดึงครับ
ฐานของรถ
ทีมงานรถวิน ช่างอุ้ยกับป๋าเรือง
วินน้อยก็รถ10 ล้อนะคะส่วนฐาน
จากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
รถวินคันนั้นก็รถแบคโฮดึงไว้นะคะ
ทำการกู้เรือกุหลาบดำ
มาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ที่ท่าทราย
ดึงรอบแรกดึงไม่ผ่านนี่รอบสองนะคะ แต่วุ้นไม่ได้ถ่ายนะคะ ต้องไปดูช่องตี๋เล็กเด้อ
จรัสครับ
เอาละ เอาละ
เอาดึงแล้วครับดึงแล้วครับ
เตรียม เอา ขาดบ่
ดึงแล้วดึงแล้ว
มันขาด
แรงแรงนะญาติแต่เล็กแรงนี่ล่ะ
มันขาดตัว
ญาติแต่เล็กแรงเห็นบ่
นั่นดีขาดอ่ะนั่น เหล็กมันผุอ่ะ เหล็กผุแล้วมันทำให้สลิงขาด
โอ้รถไหลรถไหลครับ สิบล้อไหลแล้วครับโอ้โห
เอา 10 ล้อไหลแล้วค่ะตอนนี้
โอ้สิบล้อไหลเลยครับ
ขั้นไหนดับ
ล้อไหลโอ้ ลอกรถแตก ลอกตาเดียวครับระเบิดเลยครับ
ลอกแตกแล้วเมื่อกี้
โอ้ไม่ขยับเลยเรือ
นี่แหละกว่าจะได้แต่ละฉากนะคะ
ทีมงานครับ
มันยาวมากเวลา เนี่ย ใช้เวลาต่อใช้เวลาทำ2-3 ชั่วโมง เวลาดึงแป๊บเดียว
งานเข้าเคลียร์พื้นที่อีกรอบ ฐานที่เอามายึดนะครับ ก็คือรถสิบล้อมายึดฐานลอกครับ เปลี่ยนรอบก่อน
ทีมงานเปลี่ยนลอกแล้วนะคะ เปลี่ยนลอกออก ลอกตัวทด แตกแล้วมั้ง ต้องเปลี่ยนใส่อันใหม่นะคะ ปฏิบัติการนี้อีกยาวไกลค่ะ ส่วนตี๋เล็กได้ที่นั่งสบายมากเลย
นำทีมโดยช่างอุ้ย
แต่เพิ่งได้พักนะคะ ปกติเขาก็จะไปยืนอยู่นู่น กับทีมงานเนาะ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังวางแผนใหม่นะคะ ตอนนี้สถานการณ์นิ่งค่ะ ตอนนี้ต่างคนต่างยืน
เรือกุลาดำ
แบบมันให้สงบนิ่งเลยตอนนี้
จะไม่ยอมขึ้นฝั่งเลยหรือ
มาลุ้นกันต่อค่ะ หลังจากที่วางแผนทำใหม่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นการ เตรียมดึงอีกรอบนะคะ
เรือเสร็จเรียบร้อยครับปฏิบัติการดึง
เตรียมบินแล้วค่ะตอนนี้
กำลังจะเริ่มขึ้นต่อนะครับ
ปฏิบัติการนี้จะเริ่มต่อแล้วมาดูกันจะเป็นยังไง
กำลังคนถอยโล่แล้ว ครับ
สลิงเริ่มตึงแล้วนะคะ
รถวิน
เอา
ล้อลอยแล้วล้อลอยแล้ว
ขึ้นเถอะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เอา รถขนทรายไหล เอา รถเครนไหลเฮ้ย ล้อเป็นไร โอ้ลากรถขนทราย เฮ้ย มันฉีก
รถสิบล้อไหลเลยครับ
เกิดอะไรขึ้น
เรือไม่ขยับ ตอนนี้ยังไม่ต้องดูเรือครับเรือไม่ขยับครับ โอ้
ฝั่งเรืออุ้ย
โอ้ขาด
โอ้ย
สลิงขาดครับ ขาดอีกแล้วครับ
โอ้ย
โอ้
กระจุยกระจาย ปฏิบัติการเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะ ตอนนี้ภารกิจ ยุติแล้วค่ะ ต่อไปคงจะวางแผนกันอีก
นี่ครับถอยลงมาเลย
รถ 10 ล้อนี่ไหลเลย
ไปดูใกล้ๆนะ
ไปแล้วค่ะ แบ็คโฮไปตักทรายแล้ว ไม่ขยับเลยทั้งวันนะคะ ตอนนี้ เรือยังนิ่งอยู่ วางแผนรอบที่3ที่4แล้วค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนแผน 3-4 รอบแล้ว ภารกิจนี้ยังไม่สำเร็จนะคะ เอาไว้มาต่อกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้น่าจะปิดคลิปไว้ก่อนนะคะ ไว้มาดูกัน คุณจะถ่ายคลิปเป็นระยะระยะนะคะ ได้ให้ FC ได้ดูได้ชมกันนะคะ ว่าแบบนี้เคยมีไหมเนี่ย ลักษณะการกู้เรือแบบนี้นะคะ ไอ้นี่กู้เรือแบบเฉพาะแบบงบน้อยนะคะ แต่เราก็หวังอยากให้ขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้จะขึ้นยังไง ต้องวางแผนกันใหม่ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็วุ้นเส้นขอปิดคลิปไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ไว้มาต่อกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ย ขาด กระจุยกระจาย